คาดสาเหตุเสียชีวิต เพชรโอสถานุเคราะห์ ครอบครัวจ่อแถลง จากกรณีข่าวการเสียชีวิตของเพชรโอสถานุเคราะห์ อดีตนักร้องชื่อดังและอดีตผู้บริหารบริษัท โอสถสภาจำกัด มหาชน ได้เสียชีวิตแล้วเมื่อคืนวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา เบื้องต้นคาดถึงสาเหตุการเสียชีวิตไว้ ด้านครอบครัวจ่อแถลงข่าวเร็วๆนี้ จากกรณีข่าวการเสียชีวิตของเพชรโอสถานุเคราะห์ อดีตนักร้องชื่อดังและอดีตผู้บริหารบริษัท โอสถสภาจำกัด มหาชน ที่ได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาโดยทางครอบครัวเตรียมแถลงสาเหตุการเสียชีวิตบ่ายนี้ แต่มีการคาดการสาเหตุเบื้องต้นแล้ว สำหรับเพชรโอสถานุเคราะห์ อดีตนักร้องชื่อดังเจ้าของเพลงฮิตเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ และอดีตผู้บริหารบริษัทโอสถสภาจำกัด มหาชน และอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพ เสียชีวิตเมื่อคืนวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดสาเหตุการเสียชีวิตว่า เกิดอาการหัวใจวายเฉียบพลัน ทางครอบครัวเตรียมแถลงข่าวช่วงบ่ายวันนี้ และจะนำร่างของเพชรโอสถานุเคราะห์ ไปบำเพ็ญกุศลที่ศาลโอสถานุเคราะห์ วัดธาตุทองกรุงเทพมหานคร ประวัติของเพชรโอสถานุเคราะห์เป็นนักร้องนักดนตรีชาวไทย มีผลงานที่เป็นที่รู้จักในเพลง เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ อดีตรองประธานกรรมการอดีตประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท โอสถสภาจำกัด มหาชน และอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพ เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พอศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรชายของสุรัตน์โอสถานุเคราะห์ ผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยกรุงเทพและปองทิพย์โอสถานุเคราะห์ สกุลเดิมเทียนประสิทธิ์ ซึ่งปองทิพย์เป็นพี่สาวของสปันเทียนประสิทธิ์อดีตภรรยาของชรินทร์นันทนาคร